ก่อนดูคุยแซบโชว์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าแฟนๆรายการนะครับต้องรอชมผู้ชายท่านนี้แน่นอนครับเพราะว่ามาทีไรนะฮะมาพร้อมกับสินค้าคุณภาพราคาโรงงานนะครับผมยินดีต้อนรับพี่ปอภาคภูมิครับสวัสดี
สวัสดีเอสครับสวัสดี
สวัสดีพี่ปอ
ครับ
พี่หนิงครับและสวัสดีแฟนคลับของพี่สมปองด้วยเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่แซ่บไหม
หลายคนดู แซบนะ
เออ
นั่งดูแซบไปนะ พี่ปองนั่งพักแป๊บหนึ่งก่อนนะ
นะพักก่อนนะ
พักแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตครับใครเป็นแฟนคลับพี่ปอง แล้วก็เมื่อกี้โฟนอินกับพี่แพรรี่ จริงๆถ้าเราสองคนนี้มานั่งในรายการนี้
ใช่ มันนะพี่
มันนะ
พี่ติดตามไหมข่าวพระช่วงนี้เป็นยังไง
ติดตามโอ้ยติดตามจนไม่รู้ติดตามยังไงละแต่ผมเชื่อว่าสองคนที่พูดถึงได้ลึกที่สุดอะต้องให้พี่สมปองกับพี่แพรรี่เนาะ
เออ ใช
เพ่ราะเขาผ่านผ่านบทบาทตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้เรามาปรับเปลี่ยนอารมณ์มาซื้อของกันดีกว่า
ใช่ มาซื้อของกันหน่อยเพราะบอกเลยว่าราคาดีโปรโมชั่นดีต้องพี่ปอเลยค่ะ
มา ใช่ครับ แล้วก็ใครรอดูพี่พี่ปองหรือพี่สมปองหยุดรอแป๊บหนึ่งก่อนเนาะขออนุญาตปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงครับนี่คือโปรตรงจากโรงงานข้อดีคือไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เรามาวันอาทิตย์รายการสดตอนนี้ สิบสองนาฬิกากับอีกหกนาทีเนาะใครเปิดช่องวันใครเปิดคุยแซ่บโชว์ผมย้ำนะวันนี้โปรตรงจากโรงงานข้อดีคือไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางใดๆทั้งสิ้นครับอาถามทั้งสองท่านปกติถ้าไปซื้อคอลลาเจนเองอะกระป๋องหนึ่งอะไซส์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนอะพี่หนิงหรือเอสซื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ของหนูหลักเกือบ สองพันนะพี่
อ่าพันกว่าเกือบสองพัน
พันกว่าเกือบ สองพัน
อ่ะเอสก็น่า
พี่ปอ
น่าจะใกล้เคียงใกล้
จะประมาณนี้
น่าน่าจะ
เคียงราวๆนั้น
อืม
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงฮะ
จริงๆปกติคอลลาเจนราคานี้เพราะอะไรครับประโยชน์คอลลาเจนมันเยอะจริงๆ
ค่ะ
มันช่วยทั้งกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าบางคนลุกปวดนั่งปวดขึ้นลงบันดงบันไดลำบากคอลลาเจนช่วยได้
ค่ะ
ประโยชน์รองคอลลาเจนก็ดีเช่นเดียวกันช่วยอะไรครับผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่าย
อ่า
ผิวแข็งแรงไม่มีริ้วรอยเล็บแข็งแรงไม่หักง่ายแต่ข้อเสียคอลลาเจนนิดเดียวราคามันสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ใครดูพี่ปองอยู่ใครเปิดช่องวันใครเปิดคุยแซ่บโชว์วันนี้ผมจะให้จ่ายแค่พันเดียว
อ่า
และผมไม่ให้กระป๋องหนึ่งครับเบิกคอลลาเจนเข้ามาในรายการเฉพาะวันที่โรงงานมาขายของเองครับผมจะให้คอลลาเจนสูตรกระป๋องทองตารัตแบบนี้ครับหนึ่งกระป๋องหนึ่งเดือนสองกระป๋องสองเดือนสามกระป๋องประมาณสามเดือน
ค่ะ ค่ะ
และสี่กระป๋องประมาณสี่เดือนอันนี้จ่ายแบงค์พันไปเดียวถามความรู้สึกพี่หนิงกับเอสว่าโปรแบบนี้คุ้มหรือไม่คุ้มครับ
จ่ายแบงค์พันใบเดียวนี้เท่ากับกระปุกละสองร้อยห้าสิบเองนะ
ถูกต้อง
โอ้โห
ไม่ใช่โรงงานเองทำราคาแบบนี้ไม่ได้จริงๆพี่หนิง
คุ้มมากนะ
คุ้ม
มัน
พี่เอส
จริงๆ
มันคุ้มมากอยากอยาก
ใช่
จริงๆ
จะทราบจริงครับว่าจุดเด่นของอันนี้มันคือยังไงบ้างครับ
ครับ อืม คือมันแตกต่างจากทั่วไปหนึ่งก่อนออกจากโรงงานมหาชน
ค่ะ
ครับ
ในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน
ค่ะ
สองขอส่วนประกอบของคอลลาเจนกระป๋องทองตราโดนัทขึ้นมาหน่อยคือสูตรนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเมื่อกี้เหมือนที่เราคุยกันอะถ้าใครได้กินคอลลาเจนอะจริงๆมันต้องแยกกินแยกกินหมายความว่าไงครับควรจะกินเฉพาะกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าอะเหมือนคุณพ่อคุณแม่ต้องกินอีกสูตรหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
ใครได้กินเฉพาะผิวพรรณก็ต้องกินอีกสูตรหนึ่งแต่กระป๋องทองตัวนี้ครบจบเรื่องคอลลาเจน
ค่ะ
รวมหมดเลย
รวมหมดเลยเพราะอะไรครับเราใส่ทั้งไดเปปไทด์ไดเปปไทด์ช่วยอะไรครับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่า
ครับ
เราเสริมด้วยไตรเปปไทด์ช่วยอะไรครับผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายผิวแข็งแรงไม่มีริ้วรอยเล็บแข็งแรงไม่หักง่ายหรือทำให้คอลลาเจนกระป๋องหนึ่งจริงๆอ่ะพันจนถึง
อืม ค่ะ
สองพัน เหมือนที่พี่หนิงกับเอสบอกแต่วันนี้สี่กระป๋องจ่ายแค่พันเดียว
ค่ะ
คุ้มมาก
คุ้มมากๆจริง
คุ้มมากๆคือผมบอกวันนี้ก่อนนะถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองทำราคาแบบนี้ไม่ได้
ๆอ่า
ให้ดูโรงงานของเราที่หนึ่งครับผมมาในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัด
ครับ
ค่ะ
มหาชนผมขีดเส้นใต้ใหญ่ๆคำว่ามหาชนคือจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นมั่นใจคุณภาพได้กระป๋องเอามาลดราคาสี่กระป๋องพันอ่ะคุณภาพต้องถึงด้วยเพราะออกจากโรงงานระดับมหาชน
ค่ะ อ่า ก็คือตัดพ่อค้าคนกลางไปถูกใช่ไหมคะมันก็เลยได้ราคานี้
อ่ะถูกต้อง ถูกต้องครับ ตัดพ่อค้าคนกลางตัดค่าการตลาดออกแล้วเป็นโปรตรงจากโรงงานขายตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทั่วประเทศเนาะอ่ะขออินเสิร์ตโรงครับสี่กระป๋องพันยังไม่พอ
ค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้ในงบพันหนึ่งนะใครโทรมาก่อนเที่ยงกับอีกสักยี่สิบนาที
ค่ะ
มีของแถมให้ด้วยอ่ะเบิกของแถมเข้ามาในรายการครับตอนนี้เที่ยงกับอีกเก้านาทีนะวันนี้ในงบพันหนึ่งไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มขออนุญาตกล้องจับมาหน่อยครับตัวนี้คืออะไรครับนี่คือกูต้าพัทครับข้อเด่นของตัวนี้คือหนึ่งออกจากโรงงานมหาชน
อ่า ค่ะ ค่ะ
สองเราใช้แอลกูต้านำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงและเราเพิ่มพวกมะเขือเทศที่มีไลโคปีนสูงเข้าไปตัวนี้ใส่วิตามินซีและกูต้าพัทมันช่วยอะไรครับมันล้างสารพิษออกจากตับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ตับดีก็บอกว่าผิวดีตับดีร่างกายดีตับดีสุขภาพดีตับดีผิวกระจ่างใส
ค่ะ ผิวดีอ่า
ใช่ครับหนึ่งกล่องกินได้หนึ่งเดือนสามกล่องกินได้สามเดือนหมดหน้าจอเจ็ดชิ้นจ่ายแค่พันเดียว
จะบอกว่าอะไรว่าตอนนี้พอเห็นแบบแอลกูต้าพลัสส่วนตัวอยากสั่งโปรโมชั่นนี้เพราะอยากได้แอลกูต้าพลัส
ครับ ครับ จริงคือผู้หญิงหลายคนบอกชอบแอลกูต้าพัท
ใช่ป่ะเพราะว่ากินแล้วผิวลื่นปื๊ดเลย
อา
จริงท่านผู้ชมวันนี้เอามาขายนะไม่ได้เอาครับเอามาแถมนะไม่ได้เอามาขายเนี่ยสี่กระป๋องพันแล้วแอลกูต้าที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดที่เห็นเหมือนพี่หนิงบอกอะ
อ่ะ เอามาแถมใช่ป่ะคะ ค่ะ
หลายคนจริงๆอยากได้ของแถมเนาะแต่ตัวนี้โทษนะให้ฟรีไปเลยสามกล่อง
ใช่ ให้กี่ให้กี่กี่กี่กล่อง
สามกล่อง
สามกล่อง
สามกล่องกินได้สามเดือนครับหนึ่งกล่องกินได้หนึ่งเดือนสามกล่องกินได้สามเดือน
อ่า โอ้ยคุ้มมากรีบๆสั่งเลยค่ะ
คุ้ม
โปรโมชั่นวันนี้ให้กดที่เบอร์อะไรคะพี่ปอคะ
ศูนย์สองครับศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดหรือใครสะดวก ไลน์ แอดก็สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ แอดโดนัทแบรนด์บริเวณด้านล่างจอเนาะและโปรนี้เราบริการส่งฟรีกติกานิดเดียวครับให้โทรก่อนเที่ยงกับยี่สิบนาทีตอนนี้เที่ยงกับอีกสิบนาทีรายการสดนะวันอาทิตย์วันนี้พาพี่หนิงพาเอสพาท่านผู้ชมไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครดูรายการอยู่ผมย้ำนะครับหมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวคุณได้คอลลาเจนกระป๋องทองสี่กระป๋องดูแลพวกกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าประโยชน์รองคอลลาเจนคือช่วยผมผิวเล็บและผมแถมกลูต้าพัทตัวนี้ผิวดีตับดีเขาก็เขาเรียกว่าล้างสารพิษออกตับตับดีผิวดีตับดีร่างกายดีตับดีผิวกระจ่างใสให้อีกสามกล่องหมดหน้าจอเจ็ดชิ้นจ่ายแค่พันเดียวครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์สอง
ค่ะ อ่า ค่ะ สิบนาที ค่ะ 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 โอ้โห
ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปดย้ำครับงบ หนึ่งพัน บาทครับคอลลาเจนสี่กระป๋องกูต้าพัทนะครับตัวแอลกูต้าเรานำเข้าจากญี่ปุ่นนะหมดหน้าจอเจ็ดชิ้นจ่ายแค่พันเดียวครับศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปดครับช่วงที่หลายคนกำลังตัดสินใจฝากพี่หนิงกับเอสเชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าโปร หนึ่งพัน บวกส่งฟรีวันนี้คุ้มหรือไม่คุ้มครับ
คือจริงๆนะหนิงต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าปกติหนิงเห็นคอลลาเจนอ่ะมันคือคุ้มอยู่แล้วใช่ป่ะแต่
ถูก ใช่ครับ
ครับ
โปรเนี่ยตัวเองตื่นเต้นอยากได้เป็นพิเศษเพราะอะไรว่าความแบบว่าได้ข้อต่อกระดูกผิวผมแล้วนี่จ้ะผิวซึ่งแบบกูต้า
คุ้มจริง ใช่
มันเป็นอะไรที่ผู้หญิงจำเป็นมากๆอ่ะ
จำเป็นแล้วไปซื้อเองแพงนะ
ใช
วัน่นี้เอามาแถมเอสเห็นโปรนี้เป็นไง
แล้ว โปรแถมก็ดีอ่ะ
คือมันก็เท่ากับว่ามันถ้า เฉลี่ยอันเจ็ดอันใช่ไหมฮะก็อันละร้อยกว่าบาทร้อยไม่ถึงร้อยห้าสิบ
ครับผม ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ไม่ถึงร้อยห้าสิบ
โอ้โ
คุ้มมาก
เออ
ห
คุ้มเนาะ
คือ คือถ้าบอกอย่างนี้ถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายเขาเองทำราคาแบบนี้ได้
ไม่แต่ที่ระหว่างเราพูดอะพี่ปอบอกว่าให้ถึงเที่ยงยี่สิบตอนนี้เที่ยงสิบเอ็ดเราเหลือเก้านาทีนะ
ครับ เหลือเก้านาทีเท่านั้นเองใครสนใจผมย้ำนะหมดหน้าจอพันหนึ่งคือคอลลาเจนสี่กระป๋องกูต้าพัทอะจริงๆแถมจริงๆหลายคนก็บอกว่าคุ้มละกระปุกหนึ่งถ้าคุณ
เก้านาที ค่ะ
อืม
ไปซื้อเองอะหลายร้อย
เออแม่ผมหยิบมือถือแล้วนะฮะ
เนี่ยยิงมือถือเตรียมตัวโทรนะหมดหน้าจอย้ำนะเจ็ดชิ้นพันหนึ่งครับศูนย์
ครับผม
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปดแปดและโปรนี้เราบริการส่งฟรีและพิเศษนิดนึงวันนี้ใครเปิดคุยแซ่บโชว์
ค่ะ ค่ะ
สั่งซื้อไปแล้วอ่ะเราจะให้สิทธิ์แลกซื้อวิทยุด้วย
ฮะจริงเหรอ
ขอ insert วิทยุขึ้นมาคือปกติคือเดือนหน้าจะเข้าสู่เดือนแห่งวันแม่ละตัวนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นวิทยุอะไรครับวิทยุธรรมะปกติเราขายเครื่องหนึ่งห้าร้อยบาท
อ
วันนี้โปรพี่นี่สุดื
โปร
ม
เนอะเออ
ดีแล้วแลกซื้อในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทวิทยุธรรมะดีอย่างไรครับหนึ่งบทธรรมะเยอะมาก
หรอพี่หนูอยากได้วิทยุธรรมะด้วยอะ
อยากได้ไหม ฟังเอฟ
เดี๋ยวหนู
เอ็ม เอ เอ็มได้
เดี๋ยวหนูกดดีกว่า
เดี๋ยวกดได้เลยนะทุกชมโปรนี้จริงๆคุ้มและบวกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอาวิทยุธรรมะไปด้วยเนาะใครสนใจเบอร์เดียวกันเลยครับศูนย์
โปรนี้ต้องกดนะ เออ
สอง ศูนย์ หก ห้า แปด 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 ครับทุกชมครับก่อนเปิดโปรรอบที่สองพี่หนิงให้ดูตัวกูต้าพัทอีกหนึ่งรอบขออนุญาตกล้องจับมาหน่อยแล้วขอ insert ขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้จุดเด่นของเราคือใช้แอลกูต้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงตัวนี้ใส่มะเขือเทศที่มีไลโคปีนสูงแล้วก็ใส่วิตามินซีเนาะตับดีตัวนี้ช่วยล้างสารพิษออกจากตับตับดีผิวดีตับดีร่างกายดีตับดีผิวกระจ่างใสแถมให้สามกล่องครับอ่ะไปดูโปรรอบที่สองพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดคุยแซ่บโชว์ใครเปิดช่องวันตอนนี้เที่ยงกันอีกสิบสามนาทีเนาะให้โทรก่อนเที่ยงยี่สิบนาทีมีเวลาอีกเจ็ดนาทีครับหมดหน้าจอพันหนึ่งครับคุณได้คอลลาเจนสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนครับกูต้าพัทอีกสามกล่องหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์
เออ ค่ะ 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 ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับงบ หนึ่งพัน บาทคอลลาเจนสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนครับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าเนาะและตัวนี้แถมกูต้าพัทให้กินฟรีอีกสามกล่อง
ค่ะ ค่ะ
ตับดีเขาบอกว่าผิวดีตับดีร่างกายดีและตับดีผิวกระจ่างใสหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับ
อ่า
ค้างเพจโปรให้หน่อยฝากพี่หนิงกับเอสเชิญชวนแฟนรายการอีกสักหนึ่งรอบก่อนก่อนที่เราจะดูอย่างอื่นต่อ
คุณผู้ชมหนิงบอกเลยนะว่าจริงๆนะซื้อสองชุดไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสองชุดอะ
ครับ อืม
สามารถแลกซื้อวิทยุธรรมะอีกเพราะว่าตะกี้พี่พี่ปองเขาบอกแล้วไงว่าศาสนาจะอะไรก็แล้วแต่อย่าไปยึดที่ตัวบุคคลสุดท้าย
ครับ อ่า ใช่ครับ
คำสอนของพระพุทธเจ้านี่วันนี้มาดีเลยนะ
มาตรงมาตรง
มา
นี่เหมือน
เลย
วันตรง
แม่จะทราบ
มา
มาก
เลยนะฮะนี่เรื่อง
ตรง
เลยนะ
นี้โอ้โห
อ่ะ
เออ
ตรงเป๊ะเลยตรง
ใช่
เบสโปรนี้
เป๊ะเลย
ป่ะ
เป็นไงพันหนึ่งจริง
เออเราก็ต้องฟัง
ใช่ฮะดีมากเลย
ครับ
ธรรมะเนาะฟังธรรมะไปเรื่อยๆแล้วก็กล่อมกล่อมใจไปนะ
อันนี้คือได้คือทั้งหมดมันประมวลไม่ถูกเลยนะฮะว่ามันตกชิ้นละเท่าไหร่
ตกชิ้นละไม่กี่บาทเท่านั้นเองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
จริงร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองอะแต่ว่าตอนนี้เรา
อ่ะ
สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีนะเหลืออีกหกนาทีเท่านั้นนะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ
ใช่ครับ ถูก อ่ะ ขอโปรรอบที่สองขึ้นมาหน่อยอ่ะท่านผู้ชมขอโปรลงแป๊บหนึ่งให้ดูโรงงานของเราแป๊บหนึ่งครับขอเวลาอีกสามสิบวินาทีผมย้ำนิดนึงว่าผมมาในนามของโรงงานเองคือในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนไม่ใช่โรงงานเองทำราคาแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับเอาเฉพาะคอลลาเจนกระป๋องทองขึ้นมาหน่อยปกติถ้าคุณซื้อเองกระป๋องหนึ่งเกือบเจ็ดร้อยบาทลดแล้วเนาะสี่กระป๋องเกือบ
ค่ะ
สามพัน บาทแต่วันนี้สี่กระป๋องพันกูต้าพัทอีกสามเนาะอ่ะขอโปรรอบที่สามขึ้นมาเลยครับนี่การขึ้นโปรรอบสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมหมดหน้าจอพันหนึ่งครับคอลลาเจนสี่กูต้าพัทสามและวันนี้พิเศษครับใครเบิ้ลสองชุดเหมือนพี่หนิงบอกสองชุดยังไงก็คุ้มกว่าใครเบิ้ลสองชุดวันนี้เรามีรังนกแถมให้อีกหกขวดครับหนึ่งชุดพันหนึ่งคอลลาเจนสี่กูต้าพัทสามเบิ้ลสองชุดมีรังนกและก็อย่าลืมแลกซื้อวิทยุในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทผมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ครับ
โอ้ยสองชุดคุ้มเนี่ย
โอ้ยครับผม
คุ้มคุ้มคุ้ม
มามากักท้ายว่ามีรังนกแถมอีอีกอ่ะ
กักกักไว้ตอนท้ายใช่ใช่ใช่
จัดกันไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับโนวานะคะอ่ะ
ดูรายการคุยแซ่บ show จบแล้ว อย่าลืม
กด subscribe และกดกระดิ่งค่ะ กิ้งกิ้งกิ้ง
กริ๊งกริ๊ง